ครับ สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการปิดรับข้อความนะครับผมใน Messenger Facebook ของเรานะครับ ก็คุณผู้ชมคนไหนต้องการจะเป็น private นะครับ ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ไม่อยากให้เพื่อนในเฟซหรือคนอื่นนะครับ มาส่งข้อความหาเรานะครับ เราสามารถปิดชั่วคราวได้นะครับ ไม่รับข้อความจากผู้อื่นเลยนะครับผม อันนี้ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ คุณผู้ชมคนไหนต้องการนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปที่ Messenger ครับผม แอป Messenger นะครับมันตรงแอป Messenger ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ให้คุณผู้ชมไปดูมุมบนซ้ายมือครับ เป็นรูปโปรไฟล์คลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่หัวข้อกำหนดลักษณะนะครับ แล้วจะเจอคำว่าความเป็นส่วนตัวนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณผู้ชมมาตรงนี้เลยครับ อันแรกเลยครับ การนำส่งข้อความนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ สังเกตนะครับเขาจะมีคำว่าคนอื่นๆบน Facebook นะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ เขาจะมีบอกนะครับ ส่งคำขอไปยังนะครับ ก็คือหมายถึงว่า คนที่เล่นเฟซนะครับ เพื่อนหรือคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนใน Facebook ของเรา สามารถคำขอส่งข้อความมาได้นะครับ คนอื่นๆบนเฟซนะครับ อันนี้คือถ้าเราไม่ต้องการให้เขาส่งมานะครับ ให้เรามาไม่รับคำขอนะครับ เขามีคำขอส่งข้อความมาอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะไม่เด้งมาให้เราเลยนะครับ คือจะเราจะไม่เห็นเลย ถึงแม้เขาส่งมานะครับ เราก็จะไม่รู้นะครับ เพราะว่าเรากดไปแล้วครับว่าไม่รับคำขอหรือการส่งข้อความจาก Messenger ของผู้อื่นมานะครับผม นี่อันนี้คือวิธีการนะครับมาปิด ถ้าต้องการจะเปิดก็เหมือนเดิมครับ ก็มาติ๊กตรงนี้ครับคำขอส่งข้อความ หลังจากนั้นก็ไปใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มีอีกนะครับผม คนที่มีหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ อันนี้ก็คือแชทได้เลยนะครับ ถ้าเรามีหมายเลขนะครับ แอดเฟซมาหรืออะไรมานะครับ ก็จะมาใช้กับเราได้เลย ต่อมาครับ เพื่อนของเพื่อนบน Facebook เพื่อนของเพื่อนบน Facebook ก็คือเพื่อนใน Facebook ของเรานะครับ แล้วก็มีเพื่อนร่วมกับ อ่า เรามีเพื่อนร่วมใช่ไหม เขาก็จะไปแนะนำให้เพื่อนของเพื่อนในเฟซเรามาเจอเรานะครับ แล้วถ้าเขารู้จักเราหรือเขาอยากทักเรา เขาก็สามารถส่งคำขอมาได้ ถ้าเราตั้งคำว่าแชทนะครับ คือก่อนอื่นนะครับ ถ้าต้องการเป็น private สูงนะครับ หรือความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ไม่อยากให้คนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนมาทักก็มาตรงนี้ได้ครับ ไม่รับคำขอนะครับ นี่ครับ เพียงแค่นี้ครับ เขาก็ไม่สามารถจะส่งคำขอหรือคำส่งขอร้องข้อความมาก็ได้ครับ หรือคำขอส่งข้อความเนี่ยครับ ไม่สามารถส่งมาหาเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเป็นส่วนตัวสูงอยู่นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาสอนวิธีการนำเข้า อ่า นำส่งข้อความนะครับ หรือ คนบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับ จะมาส่งข้อความหาเราไม่ได้นะครับ เราสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับใน Messenger คุณผู้ชมคนไหนนะครับ คิดว่าคลิปวันนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็คลิปหน้าอยากให้ผมสอนอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมมาได้หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมก็จะทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้มาสอนให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ